ครับนี่เป็นขบวนรถรณรงค์ให้ไปออกเสียงประชามตินะครับวันที่แปดกุมภาพันธ์วันเลือกตั้งมีการออกเสียงประชามติด้วยนะครับ
วันที่แปดนี้กาเห็นชอบให้ถล่มทลายไปก่อนครับพี่น้องครับ เพื่อแง้มแสงแรกแห่งการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ฝากกาเห็นชอบรัฐธรรมนูญด้วยนะครับบัตรสีเหลืองทองกาเห็นชอบครับ
แปดกุมภาช่วยออกจากบ้านนะครับ นอกจากไปกา พรรคที่ท่านชอบ สสที่ใช่แล้วนะ บัตรสีเหลืองสำคัญมาก สำคัญไม่แพ้กับการกาเลือกตั้งสสอันนี้คือการปลดพันธนาการทุกอย่างที่ถูกล็อกไว้
โอกาสที่จะประชาชนเห็นชอบสูงกว่าที่จะไม่เห็นชอบถ้าเผยแพร่ ให้ข้อมูลน้อยไป ไม่ทันการเนี่ยเสียงโดยรวมจะมากไหมนี่ยังน่าเป็นห่วงเราอยากเห็นประชาชนมีส่วนร่วมในการกำหนดมากที่สุด
รอบนี้ไม่ใช่มีแค่สองบัตรนะครับยังมีบัตรสีเหลืองทองว่าด้วยการเปิดประตูนะครับแก้รัฐธรรมนูญครับพี่น้องครับรัฐธรรมนูญฉบับนี้องค์กรอิสระมีอำนาจมากขึ้นศาลรัฐธรรมนูญมีอำนาจมากขึ้นนะครับตัวแทนที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งโดยตรงของพี่น้องประชาชนเข้าไปแทรกเข้าไปแซงเข้าไปก้าวก่ายอำนาจนะครับของผู้แทนราษฎร
รัฐธรรมนูญฉบับเดิมนะครับเป็นฉบับปราบโกงแต่ที่ผ่านมาเก้าปีเต็มๆไม่มีปราบโกงได้จริงมีแต่ปราบฝั่งตรงข้ามนะองค์กรอิสระเป็นองค์กรอิสระจริงหรือไม่พี่น้องย่อมรู้คำตอบที่ผ่านมาแม้กระทั่งการเลือกตั้งนะครับก็ทำให้เราเกิดความเคลือบแคลงสงสัย
นักการเมืองทุจริตต่อหน้าที่มากแค่ไหนกกต.สตง.จะเกียร์ว่างขนาดไหนก็แล้วแต่ครับแต่สิ่งที่สำคัญประชาชนไม่มีอำนาจในการลงชื่อถอดถอนนะครับนักการเมืองที่ทำช่อฉนเหล่านั้นที่มาของร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้ไม่ได้ฟรีไม่ได้แฟร์ไม่ได้เปิดให้มีการรณรงค์อย่างเท่าเทียมกันครับถูกดำเนินคดีถูกจับติดคุก
เดิมเนี่ยเราอยากให้มีสสรคือสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญที่มาจากการเลือกตั้ง โดยประชาชนแต่ว่าศาลรัฐธรรมนูญเกิดไปวินิจฉัยว่าทำอย่างนั้นไม่ได้นะครับเมื่อทำอย่างนั้นไม่ได้ก็ต้องหาวิธีให้เป็นทางอ้อมที่ประชาชนจะมีสิทธิ์มีเสียง มีส่วนร่วมมากที่สุด ความจริงเราอยากให้เลือกกันประชาชนเลือกมาก่อนแล้วรัฐสภาค่อยเลือกอีกรอบหนึ่งอะไรอย่างนี้ซึ่งอันนี้ต้องต้องมาถกกันอีกมามาแลกเปลี่ยนกันว่าทำได้หรือไม่และถ้าทำได้ทำได้แค่ไหนอย่างไรแต่หลักใหญ่ก็คือว่าต้องการให้ประชาชนมาเป็นผู้มีส่วนร่วมเป็นผู้กำหนดเนื้อหาของรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ให้ได้ มากที่สุดไม่งั้นจะกลายเป็นว่าสมาชิกรัฐสภาทำกันเองเนี่ยหนีไม่พ้น คำครหาว่า ทำเพื่ออำนาจตัวเองหรือเปล่า
แปดกุมภาบัตรสีเหลืองทองจึงสำคัญไม่ใช่แค่ชนะประชามติแต่ต้องชนะประชามติแบบถล่มทลายครับกาเห็นชอบแบบถล่มทลายกาเห็นชอบแบบถล่มทลายแล้วค่อยไปสู้กันต่อในสภาผู้แทนราษฎรในวาระที่หนึ่งวาระที่สองวาระที่สามค่อยไปสู้กันต่อแต่ว่าวันที่แปดนี้กาเห็นชอบให้ถล่มทลายไปก่อนครับพี่น้องครับ
รัฐธรรมนูญนี้ทำยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี คนทำนะครับไม่ได้คำนึงถึงอนาคตลูกหลานนโยบายพรรคต่างๆที่ออกมานะไม่อาจสามารถทำได้เพราะโดนแช่แข็งโดยรัฐธรรมนูญปี หกสิบ นะครับซึ่งร่างโดยคนที่รับใช้คสช.รับใช้ทหารที่มาแย่งอำนาจจากปวงชนมาฉีกรัฐธรรมนูญฉบับเดิมวันที่ แปด กุมภาพันธ์กาเห็นชอบนะครับเราจะได้นะครับรัฐธรรมนูญฉบับใหม่โดยเร็วที่สุดนะฮะอย่าให้ใครมาขวางอำนาจเรานะครับ
คณะผู้ร่างซึ่งอาจจะเป็นสสรหรือจะเป็นคณะกรรมการก็ตาม ไปรับฟังความเห็นประชาชนจัดขบวนการให้ประชาชนมีส่วนร่วมมากๆและได้รัฐธรรมนูญที่ ประชาชนมีเสรีภาพมากขึ้นมีสิทธิเสรีภาพมากขึ้นองค์กร ตรวจสอบ ที่มีความเป็นกลาง มีอิสระจริงและเราต้องการเห็น รัฐบาล ที่มีประสิทธิภาพที่สามารถ มีนโยบายที่ ทันโลกทันสมัย ไม่ไปติดขัดอยู่ที่ยุทธศาสตร์ชาติแปดกุมภาพันธ์เห็นชอบนะครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามทุกช่องทางโซเชียลมีเดียของ Prachatai รวมถึงสนับสนุนการทำงานของพวกเราด้วยการสมัครสมาชิก Facebook ในราคา เจ็ดสิบเก้า บาทต่อเดือนหรือสมาชิกบน YouTube เริ่มต้นเดือนละ สามสิบห้า บาทหรือสนับสนุน Prachatai รายปีที่เว็บไซต์พร้อมรับของที่ระลึกขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนและเป็นแรงใจให้กับพวกเรา Prachatai เสมอมา